โครงการบ้านน้ำใสวิวเฟส 4ที่มีเงินแค่ 9 บาทก็สามารถดาวน์ได้ สำหรับโครงการน้ำใสวิวเฟส 4จะตั้งอยู่ที่บ้านนิคมตำบลโคกสูงอำเภออุบลรัตน์ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวการเดินทางสะดวกไม่ติดขัด พื้นที่จัด 105 ตารางเมตรสุดพิเศษมีสวนหย่อมพร้อมใช้งานสำหรับแปลนบ้านจะเป็น 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำมีลานโถงและมีโซนครัว
เรามีห้องนอนที่แสนอบอุ่น ขาดก็แค่คุณที่จะมามอบความอบอุ่นให้กัน เรามีโซฟาให้นอนคำนวณหนี้ แต่อย่าทุกข์ใจไปเลยคนดีหนี้เท่าไหร่บอกพี่มา ครัวเรามีซิงค์ล้างจานมาให้ แต่ถ้าจะล้างใครออกจากใจ ใช้ซิงค์ไม่ได้นะคะ ต้องใช้เวลา เรามีห้องน้ำที่ขาวสะอาด ขาดแต่คนมาถูหลัง
ด้านข้างมีพื้นที่ต่อเติมออกมาขนาดกว้าง จะทำเป็นพื้นที่ซักล้างหรือลานกิจกรรมก็ได้นะคะ ด้านหน้าและด้านข้างจัดสวนหย่อมสีเขียวให้อย่างสวยงาม ส่วนด้านหลังพื้นที่เหลือเยอะมาก สามารถทำประโยชน์ได้อีกเยอะเลยค่ะ มีรั้วรอบขอบชิดเป็นสัดเป็นส่วน แล้วเฟอร์นิเจอร์ที่ทุกคนเห็นนะคะก็คือฟรีทั้งหลัง และก็ฟรีค่าโอนค่าจดจำนอง แถมจองบ้านในราคาแค่ 9 บาท และใครที่สนใจเข้าไปดูบ้านสามารถติดต่อได้ตามนี้เลยนะคะ
สาวใดก็บ่เป็นตะกอตะฟัด คือสาวอุบลรัตน์ดอกเนาะว่าแล้วก็ไป ไปซื้อบ้าน